สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องสบายดียามมื้อแลงเนาะ ลงมาทงนาหลังจากกินข้าวแล้วพักผ่อนแล้วน้อยหนึ่งเนาะ ลงมาค้นเขาพี่น้อง พอดีเบาอ่อยมาแต่ทรงสการพอดีเนาะ พอน้องเมยยังอัน มัดเขาพี่น้อง ยังมัดเขากับพ่อน้องอันพ่อคู่แฝด มัดสองคนเนาะเมื่อเช้านี่พากันมัดแล้วก็ตั้งตากไว้ แต่มันก็ยังบ่ได้แห้งคักหรอกเนาะพอดีแบบมังๆแน่เด้ สองไอ้น้องสุพรขึ้นเนาะไปเลี้ยงเขาพี่น้อง ทวัน ชาวซื่นแล้วก็บ่าวออยพี่น้อง พอดีมี เจซี แล้วก็ไอริโอ บ่าวอาจเนาะพี่น้องมาซอยตอนแรงคนเขา พอน้องเมยมัดใกล้สิแล้วแล้วล่ะ พูนอยู่แจ๋พู
มาเชิญเชิญเชิญค่ะนะทุกคน
เดี๋ยวสไลด์จะขึ้นไป ไปเลี้ยงเขาเนาะพออยู่นี่มันหลายคนเลยพี่น้อง ไปเลี้ยงเขาอยู่เทิง ผัดตังก็บ่ได้เอาออกพี่น้อง หยัดพ้นมา ถ้าก็ได้โลดหนึ่งเนาะสไลด์ขึ้นมาเทิง ถ้าขึ้นมาเลี้ยงอยู่เทิงเอา กองเขา คันคนแล้วไว้ก็สิได้ปั่นเนาะสิปั่นเลย ย่านฝนพี่น้อง ฝนเบิดเบิดมืออื่นเนาะ บ่าวอ่อยกำลังลงไป ใครแต่หลายคนเนาะตอนแรกมาสวย หักแต่ว่าแดดพี่น้อง ขี้ผาก็เริ่มไปเบิดเลย หักเจ๊กแรกคำแต่เก่า คำแล้วก็มืดครึ้มมาเลยแหล้วเนาะ งัวยายรุ่น คอกงัวเรา มาหากินหมกชิดาเราก็ อืมชุกพี่น้อง ดอกแห้งอะไร นี่ เดี๋ยวเอาก่อน เอาถึงไปได้ สุกแล้ว ป้าหมักเหมาพี่น้อง กินสมเนาะ โดกคักอะไรเลย มีหมักเหมาอีกเลย ส้มสมพี่น้อง หมักเหมา ใครเคยกิน ออกสมสมหวานหวานๆ มันสิมีส่วงนี่แหละ เดือนเก้าเดือนสิบ ดกคักเลยนี่ เก็บเอาไปตำเนาะ ผลไม้พื้นบ้าน เสียงรถมาแล้วเต้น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  เขาเมนงเมยก็มาแล้วพี่น้องตอนนี้สามโมงกว่า ป้าด คือขับซิ่งแท้
อีกเลยอ้วน
นี่นั่นหนึ่งเนาะ
ไปไปอีกน้อยหนึ่งค่ะ อ๋อ พอบอก โอเคแล้ว
เสียงขับรถอันพากันซิ่งเต้นเต้นพี่น้อง
รถไถมันแห้งพี่น้องเอ้ย
รถ
สบาย
รถไทยสีเขียวบ่
รถไถมันแห้งรถไถมันสี่เกียร์ผม
เอาออกอยู่บ่นี่นะ
มันแท้น่ะ
มันแค่เอาออกนะมันอบเอามันเป็น
มันแท้เอาออกวางสวยๆของมือนี่เฮาก็ลืม
เปียกนะ
ญาติพ้นให้เนาะก็เลยเซยอยู่ ตอนอันนั้น
ถ้ามันออกแล้วมันสีเปียก
แบบว่ายังมื้อคืนเลยพี่ใส่เลยยังมื้อเช้าเฮาต้องเอาออกนอนเป็นไอน้ำหมอก
มาออกไหมเฮ้ย ตอนใกล้สิเที่ยงนะมันอันนั้น มันคึมผัดย่านบ่หลายคนเลย <laughs> ย่านปกบ่ทันเลยเด้พี่น้อง ก็เลยบอกออก เอาออกแล้วเนาะ เดี๋ยวให้น้ำนี่ แค่ขัง
ออกจาก
บ่จิบเจ้าควัดนะ รถคุยแสลกนะ
แล้วน้ำกิน สมบัติ นี่มันเปียกอย่างนี้ มันสุ่ม
หันกระหือออก มาถ้ากระแดดนี่แหละพี่น้อง
ป้าแสดงว่าเขาเลี้ยงได้ลายอีดีเนาะ ให้บักยาวๆจนสุดเลย
สองไห้เนาะ
เออบัดมาคนลงเลยเดี๋ยวบักลายๆยัง
บวกแล้วบวกพอดีสามไห้ทั้งไห้น้อยนี่
เออแม่นให้ละสุดมาคุณ สามให้เลย
ยังยังอันเรียนนานให้ยาวบ่
เอ๊ะ
หันกระไดสองรถพี่น้องเขาสิประมาณ สามสี่รถนี่แหละ
ทำแบบนี้กับไปตาคนไว้อยู่เนาะ สุดท้ายมันแห้ง
รถไทยแล้วมันแห้งไง
มันไว้
รถของไทยบ่
มันจีนนี่แล้วมันหักสี่เกียร์
เออ
สุดท้ายฮะพอละมือมันสามเกียร์หนึ่งมันหน่อยมันซ่า
เฉพาะเสียงเร่งรถว่าซั่น
ญาติมันบ่ เขาตกใจแห้งขนาดบอลมันขวดเลยติดลังมันลงวึ่มรถบ้าจนยู่ไว้ เพื่อนมันจนโหงอย
นี่มันแคบ
ก็สิบ่ได้เรียนคักดอก
ขนาดบุหายมันโง่เดี๋ยววันนี้ลงเขามาทอรี่กูละ
ท่านบอก <laughs> มีอยู่สองอย่างท่านโมยครั้งนี้
ไอ้กระโปรงหอยคางนี่ก็ลงเขามาทอรี่
บ่เรียนก็ได้มั้ง
แล้วแต่ แต่ว่าเจ๊มาแล้วเขาก็ลงรถป้าให้เรา
เออลงรถป้าไอ้พระเจ้าเรียก
พอสิปั้นเด้
คันสิปั่นมันอีกอะโบอันนั้น โบเลี้ยง
จะได้ก็สิปั่นมือสิปั่นอยู่แล้วเนาะ
มีแต่ทิ่มให้มันเป็นกองสิ คันเขาปั้นเขาสิมาทางใดวะรถ
ฮะ
เขาทางพุ่นบ่
เขาต้องมีตัวเก่าตัว
เขาไปทางพุ่น
พอถ้าเอาสิปั่นตอนนี้แล้วมันต้องหันหัวเขาไปสิ
ปั่นเขาคอกเพื่อง
มัดเข่านั้นนะแห้งขนาดนั้น มันเปียกเลยเนาะ
นัก มันเปียก
เมื่อเช้านี่แห้งเปียกคักเลยพี่น้องอันนี้นะยังมังซ้ำนี่ไหม
ถ้าไปเห็นมือเสาเท่ากับคิดมันสิบ่เห็นจนน้ำอยากย่อยจน
เนาะ มันยังมังอยู่
ว่ามันเปียกแต่ได้นะ
เกี่ยวเมื่อวานนี่พี่น้องมื้อนี้มัดคนพวก
ตัวใดมันอันนั้น
ยังอันนั้นอยู่
ตัวใดเขาหักต่อเพื่องเกี่ยวมันบ่เปียก อันนี้มันจุลงที่ดิน
อันนี้มันโป่งพืชเฮ้ยมันหัก
เออ
มันเจ็บได้มันหลายคนเนาะ หลายคนปรุง ดีแต่ว่าหลายคนเด้ คันบอกฮื้อพัดยานพ้นมาเด้พี่น้องมันสิออกงอกเลยอยู่ทงนาเนาะ เฮาปั่นแล้วก็ แล้ววิทย์ มื้ออื่นเกี่ยวของเจ้าบ่วัน
จังว่า
หรือพังเบิ่งพลก่อน
เนี่ยแต่อีแม่ท่านได้ทำ
คนมิดแล้ว
แต่ก็ยังตะกะหาให้เนาะ กับนาที่เพชรของเขาน่ะมื้ออื่นก็แล้ว
มือจะไปเกี้ยวมืออื่น
คันแม่นได้เกี่ยว
ชั่วๆก่อน
จ้าจ้าจ้า
พ่อใหญ่สร้างแห่งญาติ
วิทย์มืออื่นเพราะว่ามืออื่นมันเป็นมือสุดท้ายพายุเขามาวันที่ เท่าไหร่
ย่านแต่แบบว่าย่านเขาได้แห่งสูงค่ะ
มันแดดนี่พี่น้องบาดมันอยากขึ้นมามันก็ขึ้นมาได้หมดแรงอะเนาะ
บ่ย่านนั่นแหละกันแน่นี่แล้วบ่ย่าน <laughs> มันบ่ย่านก็เป็นนั่นนี่แหละบ่ย่าน
เดี๋ยวสิไปลาดให้มันเด้อ ไปกินน้ำก่อน
กินน้ำกินน้ำ
กินผมและปาก
พอดี ยังอีกเนาะ ยังอีกจักรถให้กาวะ
ประมาณสามรถสี่รถ ประมาณนี้
เพราะรถอันนี้ มันเฮือนบ่สูงเด้
สามรถสี่รถกับสองเที่ยวรถไทยสองคัน แต่พอเท่าแล้วยังมัดหมดแล้ว คนคันเดียว
คนคันเดียวคนถาเนาะ นี่ เสียงปากคำเมนงมือมาแล้วพี่น้อง มาไวเนาะ เสียงชิงรถประชัน น้ำอยู่ในก๊กจิกเด้อลงไปแวะกินน้ำเด้อ ไอ้ ไอ้เอ้ย เพิ่นบ่ได้ยินนะคะเสียงรถไทยดัง
ได้นั่ง
โอ้ได้ยังได้ยังมาแต่บุญนะส่งไอ้แซมเพิ่มดู เออ
แต่ถ้าเนี่ยจะได้พูดแบบพวกพวกแล้ว
ส่งกระตุกสี่ร้อยเก้าเก้า
นะ
ผู้สี่ร้อยเก้าเก้า เบิ่งดูหนาใส่ของเพลงนะ
นั่นแหละกัน
โธ่ ป้าเถอะ เบอร์ยังนี่นะ
เอฟ
พอดีบ่
สี่ร้อยปะแต่บ้างฮะ
แทกดู
ใช่วะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าปะ
หาร้อยยังบาทเดียว
ห้าร้อยพอดี
ของมันมาแต่บุญ
มันมักใส่อันส่งคาใหญ่
เสือได้ใส่เพิ่มดู
เอวมันใช้ได้บ่แหละว่าเอวมันรวม
คือแล้วใส่ส่งคายใหญ่คนสูงนะ
อ๋อมันบ่แม่นตัวนั้น
บ่แม่นสูงร้อยเจ็ดสิบแล้วบ่
ว่าเอวมันรวมไปจ้ะลองมึงเลย
ร้อยหกสิบแล้วมั้ง
เออใส่กระเสือตัวนี้แหละเข้ากันภาพ
โอ้อันนี้ไปกินเขาคันเบิ่งคักก็
เขาใส่ไม้เรื่อยแม่อันได้ออกไม้อันเก้ากระถิ่น
เออนั่นแหละ
อ
บ่ได้คือลูกเจ้า
ื ม
ดูสิ
เบิ่งตี้แม่เสือลาน
ร้านสาวจะนะ
โตไปเลยเลยแม่
ร้อยยี่ค่ะ จ่ายไม่ถึงสองร้อยก็เลยให้เพิ่ม
ปีหน้าเลยก็ได้ทับเขาเมา
แต่
เนี่ย
ได้
เครื่องก็ให้ใส่ยังบ่เบิดแล้ว
ปีนี้ก็ไปตัดทับเขาเมาเลย
ตัวร้อยแปดสิบนะฮะ
เจ้านั้นได้อีกยังมาผ่าคอยนะ
ได้ยังจึงมาได้เสือเครื่องนึง
ไม่ว่าอะไรอันนางไปก็ได้เงินจากเบามีสามร้อย
ได้สามร้อยนี่ว่ะ
หัวหน้าน่ะบ่ได้ไปพี่น้อง
สรุปแล้วพักกันไปแล้วมาพักกันลา
เหลือมาห้าสิบบาท
เปิ้ล
ยังมีเหลืออยู่นะ
พักกันได้มาก ยำพี่น้องแล้วก็มักมัดลองกล่องอีแม่ลงอยู่บ้านเนาะ
ร่างกายตั้งเกาะ
คนบ่หลายว่าซั่น
มันก็เป็นต้น
มันบ่คึกคืนบ่
แต่กะลาอยู่คนอย่าง
เงียบเนาะ
กับอันนี้
พากันมาหอดไวเด้ ดีแต่พ้นบ่ตกพี่น้องแม่น เจสซี่มาสวย
จ้าเมื่อยก็จักหน่อยกิโล
อยู่ละน้องนะเขา เขาขายหมดได้
ลองกล่องกับสี่โลร้อยพี่น้องพอซื้อมาไว้กินใส่ตู้เนาะ
ต้นทุเรียน
บ่ค่อยนิยม
บ้านท่านน่ะเพง
มีแต่
บ้านเฮาโลละห้าสิบหกสิบบาท
เขาไปเอาไปขายใช้ไปสิเกียนเขาอ่ะ
หมากไหม้นะขึ้นชื่อว่าหมากไหม้พี่น้อง
ล้วนชื่อไหน
มาขายอยู่บ้านสลอยนะแพงเบิด
แม่แพงเบิด
หมากไหม้นะ
ทุเรียนกับมังคุด
บ้านเฮาเออสี่สิบห้าสิบพัน
ที่หาที่พันก็ได้น้อยเดียว
ทุเรียนก็ซื้อ
บ่เต็มโลอีกได้ อันนี้เต็มโลพี่น้อง อยู่พุ่นเขาเจ้ามีสวนผลไม้ปลูกหลายเด้ ดินมันต่างกันสิปลูกแถวบ้านสลอยนี่มันดินบ่แม่นดินงามบ่แม่นดินคลอง คันถ้าดินติดแคมคลองเฮ็ดสวนผลไม้น่าจะงามเนาะ เดี๋ยวคนเขาอีกจักสองรถสามรถก็เบิดแล้วพี่น้อง
เครื่องเครื่องมือ
แล้วบ่าวกับเมามัดเขา
ต้นใหญ่ต้นสูงจะเริ่มก็เป็น
รถไถสายซิ่ง
อันนี้มันเปียกไหม
รถไถสายซิ่งมาแล้วพี่น้อง มัดแล้วแหละ
กำลังสิแล้วเลย แต่ว่าทุกคนมาพอแล้วค่ะคนจะไปใหม่กัน
แล้วบ้าบอลงกะยา พอพอแล้วคือว่า มันยังบ่ได้แห้งอันนี้ก็ยังอันนั้นอยู่ อันนี้ก็ยังบ่ได้แห้งคือกัน
รถสภาพ มันยังหล่อคือเก่าอยู่
จักอายผู้ใด อายผู้กะ ตัดผมมาแล้วก็เซยอยู่บนมือ
คนมันหล่อเนาะ
ขึ้นไปค้นเลย
เจ๊มาขึ้นมาเด้อสิเมืองงมป่าละเมืองงมป่ามาสุก
แต่เราปลาใส่
อยู่บ้าน
ฮะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านไหน
อยู่หน้า
เออ
ปลาขอนมาเลย
สาวซื้อแล้วมาซอยหามือแล้วแม่นบ่ขอบใจเด้อ มาทุกมือเลย
น้ำมาก่อนจะคล้องหน้าผม
มาลงก่อนจะพา
มวนอยู่บ้านคนไปบุญนะ
หลาบ่ซั่น <laughs> เฮาว่าแล้วเพิ่นเพิ่นบ่เชื่อเฮาเด้
แห้งอยู่สุด
ยายวอนเพิ่นบ่เชื่อเฮาเด้เฮาว่าร้านขายเครื่องบ่มีเฮา
ว่าที่ใส่เกือบโบกค่ะและยันว่าลมจะมีเกือบโบก
บ่ เท้า ต่อมันสีน้อยนะครับนี่นะอยู่
โอ้ยไปก่อน
สิบบาทนะบ่ได้มี
โอ้ยตอนแรกก็จะขวมาจากเหมือนหิน
เพิ่นสิเมื่อบ้านพี่น้อง
ไปเลยฮะไม่คันใดนะ
มีหลังไปไปซิ
คันใดฟังมาแล้วส่งมาไล่ๆนะ
เราพูดเบิร์ดแล้วเขาบุไป
ทงสีดำ
มื้อนี้นะเขาเราไปจนเพื่อนหินเชลเชล
ว่าเขาประกาศไม่เศร้านี่เขาบอกว่า เขาขามรถเขาจะขามทางไหนกัน
ใครอยู่คะแนนน่ะ
ขึ้นขึ้นมาเก็บเงิน
คนอยู่บ้านดอนก็เขโง่ขึ้นไปหลับหู คนยืนหินก็โง่ไปหลับหู
รอลุ้นเด้อพี่น้องว่ากองข้าวกองนี้ปั้นสิได้จัก สิได้จักสอบพี่น้อง เนาะ คนแต่ซุ่มที่ มัดมือเช้านี่พี่น้อง ตัวที่มัดตอนแรกยังบ่ได้คนเนาะ ไปมืออื่น
รวมมันก็ได้เงินคือเก่ามัน
พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อเนาะ
เจ้าฟ้าท่านคือเก่าบัดมาบัด
ไปแล้วพี่น้อง จะในก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ปุ้งนะมีเด้อเนาะสบายดี เมฆก็ยังบ่ได้ เป็นก้อน คำเนาะถาเบิง ฝนสิตกบ่ แต่ว่าพายุนะเบิดมื้ออื่นนี่
เขาให้เงินมาส่ง ไปไป